Yeah, yeah, yeah.
สวัสดีค่ะ <laughs> ฮัลโหล มาแล้ว <laughs> อาบน้ำยังเนี่ย อาบแล้วสิ หนูอาบน้ำแล้ว หนูอาบแล้ว ยืดแก้มหน่อย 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 ไม่แมนน่ะ ใครบอกหนูแมนฮะ อายุเท่าไหร่ครับ สิบห้าค่ะ <laughs> ยังไม่อยากใช้ คนิ้งเป็นนางสาวแล้ว แต่หนูก็เด็กสำหรับทุกคนนะ เอ้ย คนิ้งเป็นนายแล้ว ไม่ได้นะ นะ ไม่ใช่นายวิทิตา Oh my god อ้อนหน่อย อ้อนยังไงคะ ไปซื้อโฟโต้เซตหนูด้วยนะ กินข้าวเที่ยงยัง ยังค่ะ เพราะยังไม่เที่ยง คนิ้งลูกชายใช่ไหม ไม่ใช่ ทุกคนรังแกหนู โตขึ้นอยากเป็นหนุ่มหล่อหรือสาวสวยลูก อยากเป็นสาวหล่อ ค่ะ
Jump out your car in the middle of the street. Open up the trunk, let the bass beat.
คนิ้งอยากเป็นคนภาคไหน ถ้าไม่ใช่ภาคเหนือ ภาคไหนก็ได้ที่มีพี่ๆอยู่ค่ะ อืม อยากจับแก้มจับซีจับไม่ได้หรอก อี้ กลับมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วใช่ไหม เอ้า มาแล้วเหรอ เอ้ย เดี๋ยวจะจะจะมาจะมาแล้วเหรอยังไม่ไปเนี่ย มาแล้วโอเค <laughs> นั่นสิ หนูน่าจะจบไลฟ์ก่อนจะถึงชั่วโมงนั่นเนี่ย
กระเทียมดำเองช่วยลดความดันคอเลสเตอรอลเบาหวาน
มันเป็นยังไงอะ คนิ้งชอบประเทศอะไรบ้าง
แล้วก็กรดไหล
เฮ้ย เออ โฆษณา เฮ้ย ลืม <laughs> ลืมดูเลยอะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ทุกคนลืมมันไปนะคะ คนิ้งตกเขาหน่อย ยุบ จิ้ว ตกป่า ยิงรัก ยิบปิ้ง จิ้มแก้มหน่อย จิ้มแล้ว คนิ้งกินข้าวกับอะไร หนูกินข้าวกับอะไรก็อร่อย อืม คนิ้งจิ้มตาหน่อย จิ้ม คนิ้งจิ้มจมูกหน่อย นี่จะเอาทุกอย่างเลยเหรอ จิ้มจอหน่อย จิ้ม จิ้ม อย่าไลฟ์บ่อยสิ เดี๋ยวพี่หลงรัก ก็จะมาให้พี่รักไง
อ่าจัดไปอีกหนึ่งนะคะ
ใช่ ค่ะดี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  ได้ห้าใช่ห้าห้าได้ของซิงเกิลด้วยนะ พี่ก็จะสู้เหมือนกัน สู้ไปด้วยกัน เอ้ยเอ้ยเจอแอดอีกแล้วอ่ะหนู ทุกคนคะแค่ปิดเสียงช่วงนั้นไปก็ได้แล้วค่ะ ทำท่าโจโจ้ให้ดูหน่อย
ใช่ไหมโชคดีนะฉันคงต้องไป
ถูกต้อง มา
ก่อนแป๊บหนึ่งแม่โทรตามอ่ะยอกยอกขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะยอกยอกเหนื่อยมากไปนอนก่อนละล้อเล่นชอบปะละอีอีแป๊บหนึ่งพ่อโทรตามอ่ะยอกยอกอาบน้ำเดี๋ยวโทรกลับนะยอกยอก